พาคุณผู้ชมนะคะไปกราบขอพรหลวงพ่อหายนะคะที่วัดนุ่มการนนค่ะซึ่งหลวงพ่อหายนี่นะฮะท่านเป็นพระพุทธรูปนะคะที่แกะสลักด้วยไม้มงคลค่ะเก่าแก่อายุประมาณ200ปีแล้วค่ะ<ม>หลายคนก็อาจจะไม่ทราบว่าเอ๊ะประวัติท่านเป็นมายัางไงทำไมถึงชื่อหลวงพ่อหายวันนี้ทางรายการของเรามีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ระอาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าต้องมาวัดร่วมกระโดนมานมัสการหลวงพ่อหายครับพระอาจารย์มีสองคนผวเมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังเลยนะอยู่ที่สุพรรณตอนนั้นเขากาลังจะสร้างบ้านเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนพออยู่ได้สักเดือนหนึ่งแฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์ ืคแฟนเขาว่าวยเข้าห้องไอซีเตรียมจะผ่าตัดหมอบอกว่าเป็นลิ่มเลือดอุดตันก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอน,นิสงค์ทางหนึ่งก็อบอกอกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออนิสงส์บุญนันนั้น,นจะได้เกิดขึ้นกับเราุย แฟนก็ไปกระซิบข้างหูยังมีสติอยู่ครับก็บอกว่าจารยเขาบอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขายักหน้าโอเคคุยพะอจางผมคนลุกอ่าแล้วเขาป<ะ>เป็นยังไงบ้างครับอาจา,า์แล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็แฟนเขาก็โอเคเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้วครับผมบอกก็อ่านโมทนาให้บุญกุศลน,นั้นน่ะช่วยนำให้ปลอดจอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอะ่ะครับผมปรากฏว่าพอเข้าไปถึงห้องไ c ซก็ รลกว่ามันหายยังกะเปรดทิ้งเลยไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรอาจารย์มันเหมือนกับมันหลุดรูปไปเลยเหรอฮะอุ้ยอาจารย์ผมคนรู้จริงด้วยคืออยู่ดีก็คือให้ให้เขาถวายให้กับวัดและอยู่ดีคือกําลังเข้าห้องผ่าตัดอาจายแล้วก็หายแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจากสุพรรณแล้วก็มาถวายกทีเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะ ในฐานะที่โยมเนี่ยหายจากป่วยไขย้ขอตั้งชื่อพระองค์เนี้ยให้เป็นนิมิตหมายอตอนแรกคือย,ยังไม่มียังไม่มีชื่อยังไม่มีชื่อด<ช>ัเลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเวทานิเทศมาวัดก็เลยถามอาจารย์ทำไมชื่อหลวงพ่อหายแปลกด,ดีก็เลยเล่าให้เขาฟังนั่นแหละอาจารย์รักก็ลงยูทูบตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามา ชนะอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม,ม่มีทางเลือก <S <S หรือไม่มีที่พึ่งไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกำลังใจเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมุตรเราดมน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชำรละรล่างกายเนี่ยจะปลอดภยัยจะไม่มีโครคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจรรารณญาณในการชมด้วยแล้วกันนะครับผมขออนุญาตอธิษฐานก่อนครับ นี่แหละค่ะใครอยากจะไปกราบสักการะหลวงพ่อหายแล้วก็พรานอนอันใหญ่นะคะที่วัดน่วมการนอนจังหวัดสมุทรสาครนคะฮะหรือว่าไปนําน้ำมนต์มาอะไรเงี้ยเหมือนพี่เข้มเนี่ยก็สามารถนะคะเดินทางไปได้หรือว่าถ้าเกิดใครไปเส้นทางไม่ถูกปักนูกูก็กบไม่ถูกนะคะก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์0 9 8 9 9 4 9 4 9 1ค่ะ